ครับ นี่พี่เปามากินก๋วยเตี๋ยวครับมาเลยครับ
มีเหลืองบะหมี่
ป๋าพามากินก๋วยเตี๋ยวครับ
ป้ากินบะหมี่ไหม
กินบะหมี่ต้มยำโนบะหมี่ธรรมดา
นี่เรากินก๋วยเตี๋ยวที่ชัยภูมิ ไปชมกัน เลย มานี่มานี่
ร้อนร้อน
แดดเปรี้ยง
แดดเปรี้ยงครับ ไปชมกันเลย นี่ครับ ไปครับ
ยกขาสูงสูงฝุ่นเยอะ
นะฮะเขาเดินไปกับป๊าเขาครับ ไปแล้วครับ
ไป
ไปชมกันเล
โอเคอย่างนี้ใช่ไหม
ย
ไม่จะกระแทกดิเดินเบา
เขาหิวข้าวมากเลยครับพี่เปาอ่ะ นี่ครับ ที่ชัยภูมิ
ๆเอาน้ำหรือแห้งของเบา
น้ำ เดินไปครับ เดินเร็วๆครับ นี่ครับพี่เปาครับ เดินดีๆเดินดีๆระวังนะครับ
ระวัง ระวัง
มานั่งนี้ครับ นี่ครับ
เอาเส้นอะไร
เส้นใหญ่ นี่ครับ
ต้มยำ
ไม่น้ำใส
เอาเส้นใหญ่ใส่ แล้วก็บะหมี่แห้ง
นี่ครับ
ไม่ใช่
เดี๋ยวกินแล้ว เดี๋ยวพี่เปา จะมาถ่ายคลิปให้ดูนะ ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ บะหมี่แห้ง
เอาไปแล้วครับ เอาฝากกดติดตามเลยครับ
ชอบ BABY อั่งเปา
หันหน้ามานี่พูดดีๆ
แล้วกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็กดทุกอย่างให้พี่อั่งเปา ครับบ๊ายบาย